มีไข้ อาเข้าไป ดู
เข้าไป
ดู
เข้าไป
ดู อาเข้าไป ดูแล
เข้าไป
ผอ
ฝอ
เอา ฝอ
เอาฝอ
เอา ไม่โทรเฝ้า
ฝอเอาฝอ
ฝอ ไม่โทรเฝ้า อาสีดู อาสีเข้าไปเฝ้า ดูแล หอไอไหไปโทรให้ ตาสีมีไข้ อาเข้าไปดูแล อะไรอ่ะ
ดูแลอะไรครับหอไอ
ไห ไปโทรให้ อาสี เข้าไปดูแลให้ อาสี เป็นไข้เข้าไปดูแลให้ อา ตาสีเป็นไข้ อาเข้าไปดูแลให้
ตาสีมีไข้ อาเข้าไปเฝ้าดูแลให้
ดูแล
หนูตกคำว่าเฝ้าอ่ะ ตัวบรรทัดที่สอง
มาต่อ
อ่านท่านี้อ่านท่านี้พ่อจะได้รู้ว่าหนูอ่านถูกไหมยังไง
ไม่ ผม
นอนท่านั้น
เราจะทำไงดีเนี่ยเจ็บ แล้วจะทำอะไรเป็นโต๊ะล่ะ นี่แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน ตา กอแอแกไม่เอกแก ตา แก ไป ตาตออาตาแก ตาแก ไป ถอ ไอไถ ไปโทไทย อาสีเข้าไปไทย
มะ ถอไอไถเอก
ไทย ไทยคืออะไรอ่ะ ไทยคืออะไรอ่ะ
ไถ่คือการเอาคืน เขาไปจำนองไว้ก็ต้องไปไถ่คืน
ไถคืนคืออะไร
ไถ่คืนก็คือการเอาคืน เขาเอาที่นาที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ไปฝากคนอื่นไว้แล้วเอาเงินมาใช้ แล้วหลังจากเรามีเงินก็ไปเอาเงินไปให้เขา แล้วไปเอาโฉนดนั้นกลับคืนมา กรรมสิทธิ์ก็ตกเป็นของเราเหมือนเดิม ไถ่ถอน ถึงไหนแล้วเนาะ
เหนื่อยกับผมแล้วเหรอ
เปล่า
เหนื่อยกับหนังสือเหรอ
ถึงไหนแล้วล่ะผมไม่อ่านนะ
พ่อครับลองดม
ไม่เอา
เหม็นเหรอ
ไม่รู้ครับ ได้กี่ตัวแล้วลูกวิดีโอเนี่ย
ไม่ได้ล้างตูดให้พวกผม